อากาเซ่ตายเรียบ ส่องมาร์คต้วน ร่วมงานแฟชั่นวีค หล่อทะลุจอ หน้าเด็กมาก ทำเอาบรรดาอากาเซ่ทั่วโลกถึงขั้นแตกตื่นไปตามๆกันเลย เมื่อมาร์คต้วนหรือมาร์คก็อตเซเว่นได้ปรากฏตัวในงาน SAINT LAURENT Fashion Week ที่จัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันยี่สิบสอง โดยในโลกออนไลน์ได้มีการติดแฮชแท็ก มาร์คต้วน ปารีสแฟชั่นวีค ต้องบอกเลยว่าลุคนี้ของหนุ่มมาร์คนั้นสร้างความฮือฮาสุดๆ เพราะเจ้าตัวมาในผมทรงใหม่ที่ทำหน้าเด็กลง ไม่บอกไม่รู้เลยว่าเป็นพี่ใหญ่ของวงการปีนี้อายุ ยี่สิบเก้า ปี โดยแฮชแท็กติดเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งประเทศไทยเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา และเมื่อเข้าไปส่องแท็กนั้นมีบรรดาแฟนคลับอวยความหล่อกันจนไม่หวั่นไม่ไหวเลย